ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ต้อมชาแนลนะครับมาชวน ทำผัดดอกกุ้ยช่ายใส่ตับนะครับผม และวิธีการเลือกซื้อตับนะครับ แล้วก็ผัดดอกกุ้ยช่ายนะครับ นี่ครับตับก็วิธีการเลือกก็คือ ชิ้นสวยๆนะครับสีของตับก็จะไม่เข้มเกินไปนะครับแล้วก็มีสีเท่ากันนะครับ ไม่ไม่กระดำกระด่างนะครับผม ครับสีสวยนะครับสดๆนะครับผม ครับแล้วก็จะสอนวิธี การทำนะครับทำยังไงให้น้ำมันไม่ไม่ดำนะครับการผัดนะครับดอกกุ้ยช่ายก็เลือกซื้อที่อ่อนๆนะครับ ลำต้นตรงครับตรงยาวนะครับ สำหรับผัดทานเองนะครับกินเองนะครับในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะอ่อนนะครับ แล้วก็ กระเทียมสับนะครับก็ใช้กระเทียมเยอะหน่อยครับทางบ้านผมชอบทานกระเทียมนะครับ การหั่นตับนะครับเดี๋ยวสักครู่จะบอกนะครับว่าเราจะหั่น พอดีพอดีนะครับไม่ไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะครับ เครื่องปรุงก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรสนะครับ นี่ครับหั่นพอชิ้นประมาณพอดีพอดีนะครับไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาทำการ วิธีทำนะครับสำหรับตับนะครับ ก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดจัดนะครับแล้วก็เอาตับลงไปลวกครับ ลงไปสักครู่ให้ตับ พอร้อนนะครับก็เรียกว่าเอาเลือดเอาสิ่งสกปรกออกครับแล้วก็เอากระชอนตักขึ้นนะครับพักไว้นะครับนี่ครับ ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะครับ ใส่น้ำเดือดๆแล้วก็ตับลงไป ลวกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กระชอนตักขึ้นเลยครับแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยนะครับผัดอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่งั้นตับจะแข็งนะครับแข็งกระด้างนะครับ ครับใส่กระเทียมลงไปนะครับผัดให้เหลืองนะครับ กระเทียมจะเยอะนะครับกระเทียมสับนะครับ แล้วก็ใส่ตับที่ลวกนะครับลงไปเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นะครับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายผงปรุงรสนะครับแล้วก็ผัก ผัดต่อไปสักครู่นะครับแล้วก็ถึงจะเอา ผัดลงนะครับ ก็จะเป็นการผัดอย่างรวดเร็วนะครับไม่ ไม่ทิ้งไว้นานนะครับเพราะว่าตับจะแข็งนะครับ นี่ครับผม หอมนะครับเพื่อนๆครับน่าทานเราทำทานกันดูนะครับ ครับก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนสักครู่หนึ่งแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้อบไว้นะครับ เพื่อจะได้ผัก สุกทั่วถึงนะครับนะครับเปิดฝาหม้อมาน่าทานมากนะครับ ชิมรสชาติไปแล้วนะครับถ้าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำลงไปได้นะครับ ชิมรสชาติตามที่เราชอบนะครับ ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่ตับนี่ก็จะจะหวานนำหน่อยๆนะครับแล้วก็เค็มตามนะครับ จะอร่อยนะครับลองทำดูนะครับ ก็บอกเหตุผลไปแล้วนะครับทำไมถึงน้ำใสก็เพราะว่าเราเอาตับไปลวกกับน้ำครับลวกกับน้ำร้อนๆนะครับแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ ครับเสร็จแล้วครับอร่อยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับอร่อย ชวนทานกันนะครับ ข้าวน้อยกับเยอะนะครับ ทานให้อร่อยเลยครับมื้อนี้ครับมื้อต่อไปก็ค่อยว่ากันนะครับทำทานกันในครอบครัวนะครับผม อร่อยอร่อยนะครับน้ำจะใสนะครับสังเกตดูนะครับ น้ำไม่ดำนะครับนี่ครับ น้ำไม่ดำเพราะว่าเราลวกตับไว้นะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับ นี่ครับร้อนๆนะครับควันขโมงนะครับเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็พริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลาสามรสนะครับจิ้มตับนะครับ ตับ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 นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมต้อมชาแนลห้าสามกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับสวัสดีครับ